สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ที่ร้านช่างดำนะครับ ช่างดำกระสังนะครับ เป็นหกล้อดั้มนะครับ ร้านนี้ก็จะอยู่ที่อำเภอกระสังนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูคันนี้เลยนะครับ เป็นหกล้อดั้มนะครับโตโยต้าไดนานะครับ เครื่องน่าจะ115นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คันนี้ราคา 125,000นะครับ 125,000 บาทนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ มัวแต่เช็คซ่อมรถเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ ใครที่อยากดูก็ไปดูได้นะครับ ที่ช่องหมูเห่าเครื่องบินนะครับ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายรถมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับ มัวแต่เช็ครถเกี่ยวข้าวนะครับของตัวเองนะครับ ก็ใครที่อยากดูก็ไปดูได้นะครับ ที่ช่องหมูเห่าเครื่องบินนะครับ นานๆจะมีมาทีนะครับ ราคานี้นะครับเนี่ยเป็นรถดำเลยนะครับโอ้ราคานี้ ถ้าผมมีตังค์ผมก็จะมาจัดเองนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีครับ ดูภายในครับ ขายตามสภาพนะครับ ตรงไหนที่มันไม่สวยมันสะดุดตาก็ต้องไปเก็บเอาเองนะครับ ราคานี้ก็คือขายตามสภาพนะครับ นี่ครับภายใน ก็ใช้ได้อยู่นะครับภายใน คันนี้ยกหัวได้นะครับ หัวยกได้ครับ เช็คเครื่องสะดวกนะครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีผุนะครับกระซีสวยมากเลยนะครับ นี่ครับกระซีสวยนะครับ ทั้งเส้นเลยเฟืองท้ายครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ สภาพดีมากเลยนะครับ ฝาข้างก็จะมีเนี่ยครับ ดุงนิดหน่อยนะครับ ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ มาแบบอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ ถ่ายให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังตกนะครับ นี่คัสซีสวยมากเลยนะครับ 125,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็รีบเลยนะครับ หัวก็นี่ครับ3ใบปัดนะครับ หัวกว้างอยู่นะครับ ไดหน้า3ใบปัดเลยครับ โอ้ถือว่าใหญ่นะครับกว้างนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับแล้วก็จะลองยกดัมให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะขับให้ดูนิดหน่อยนะครับ ได้แชมป์นะครับเอา แบตเตอรี่มาลองนะครับ วันนี้เขาก็พาเพื่อนเข้ามา2คน นี่หัวหน้าสิงห์ หัวหน้าสิงห์ของเรา
ด้านนู้นจะด้านนู้น ด้านนู้น เปิดกล้องยัง
มีลูกค้ามาดู เดี๋ยวลองเครื่องครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ เร่งเร่ง โอ้ ใช้ได้เลย เร่งเร่งเร่ง บึ้มบึ้มบึ้ม พอพอพอ เสียงก็ สะใจดีครับ มีไอไหม มีไอนิดหน่อย แต่เครื่องก็แห้งๆเลยนะครับไม่มีเยิ้มเลย แชมป์หรือดำเหรอ เดี๋ยวให้แชมป์ลองดำดู
ไอ้ดำ
ใช้ได้ครับเอาเร่งเลย เร่งพองเร่งพอง คัสซีสวยครับคันนี้ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ คัสซีก็สวยนะครับ กระบอกดั้มก็ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ มาแห้งๆเลยครับ ใช้ได้เลยครับคันนี้ กระบะก็จะมีเนี่ยครับ ดุ่งนิดนึงนะ เอาขายตามสภาพนะครับ ใครสนใจก็รีบเลยนะครับ ราคานี้มีไม่บ่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะจบไหมครับ ลูกค้ากำลังดูอยู่นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นดูนะครับ ว่าจะจบหรือเปล่านะครับ ใช้แบตลูกเดียวเองนะครับ อันนี้เอามาพ่วงนะครับ เมื่อกี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ ใช้แบตแค่ลูกเดียวก็ติดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าจะลองนะครับ ลองขับดู โอ้โห สภาพนี้นะครับ ราคานี้ แต่ผมมีตังค์ผมซื้อไว้แล้วนะครับคันนี้ ราคาแค่นี้เองนะครับ หัวก็ไปถอดทิ้งเลยครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ไปใส่แค่เบาะก็ขับได้เลยนะครับ นะ แต่หัวมันก็ยังสวยนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ ไปซื้อกระจังมาใส่หน่อย ก็โอเคเลยนะครับ อ๋อ คันนี้ก็ขาย เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนครับ โอ้ ไดหน้าสามใบปัด คัสซีสวยมากครับคันนี้ นะครับ เครื่องก็พอใช้ได้นะครับ บังโคลนหลุดนะครับ ดำใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ราคานี้นี่ นานๆจะมาทีนะครับ ขึ้นลงครับปกติครับ นี่ครับ เอา หัวจะเอียงขวาหน่อยนะครับ ไปหนุนแหนบเอาน่าจะได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าแหนบหักหรือเปล่านะครับ ไฟหน้าติดครับ แต่ว่าไฟท้ายยังไม่ติด เบรกก็ยังไม่ค่อยอยู่นะครับ นี่ครับไฟหน้า โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็รีบเลยนะครับ ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเองนะครับ อยากจะมาลองนะครับ ก็มาได้ที่ร้านช่างดำนะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ